สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งกับประสบการณ์การรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ที่ให้ทุกคนได้รับข้อมูลจริงครบทุกมุมมองและเข้าใจรถได้ลึกยิ่งกว่าเดิม และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องและถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ Yamaha FZ-S Hybrid 150 ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกออกแบบใหม่ให้เหมาะสมกับยุคที่ต้องการทั้งความประหยัด ความล้ำสมัยเทคโนโลยีลูกผสมแบบไฮบริดและรูปลักษณ์ที่ดุดันลงตัวซึ่งในปีนี้ Yamaha ได้ทำการปรับแต่งหลายส่วนเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เหนือกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นด้านการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่รวดเร็วขึ้น การบังคับควบคุมที่แม่นยำระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัยกว่าเดิม รวมถึงดีไซน์ที่ทำให้ใครเห็นก็ต้องหันมามอง เราจะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับรายละเอียดอย่างลึกซึ้งตั้งแต่ภาพรวม จุดเด่นเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนระบบไฮบริดการขี่จริงบนถนนจริงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงความสะดวกสบายการบรรทุกการเชื่อมต่อระบบความปลอดภัยไปจนถึงความคุ้มค่าในราคาที่ได้รับ พร้อมความรู้สึกจริงจากมุมมองผู้ใช้แบบเต็มอิ่มในสไตล์ของช่องเรา เมื่อเริ่มต้นทำความรู้จักกับ Yamaha FZ-S Hybrid 150 ปี 2025 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่ให้ดุดันและทันสมัยกว่าเดิม ไฟหน้าเป็นแบบ LED พร้อม DRL ดีไซน์เฉียบคมที่ให้บุคลิกสปอร์ตและบึกบึนมากขึ้น ตัวรถออกแบบให้มีโครงสร้างที่รับแรงได้ดีและยังคงให้ความรู้สึกเบาสบายเวลาเลี้ยวหรือ maneuver ในพื้นที่แคบรูปทรงถังน้ำมันมีความโดดเด่นปีกข้างเฟรมดีไซน์แบบ FZ Series ให้มิติรถที่ดูใหญ่ขึ้นแต่กลับคุมง่ายกว่าเดิม การออกแบบท้ายรถเป็นแบบสั้นที่เข้ากับเทรนด์ยุคใหม่ ให้ความรู้สึกเป็นสตรีทไบค์แท้ๆ พร้อมไฟท้าย LED ที่สว่างคมและมองเห็นชัดเจนในทุกสถานการณ์ทำให้ความเป็นเอกลักษณ์ของ FZS ยังคงอยู่แต่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยกว่าที่เคย สิ่งที่ใหม่ที่สุดและโดดเด่นที่สุดคือระบบไฮบริดของ Yamaha ที่ติดตั้งใน FZ-S Hybrid 150 รุ่นปี 2025 ซึ่งประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ช่วยเสริมแรงเครื่องยนต์ในช่วงออกตัวและช่วงที่ต้องการแรงบิดสูง ทำให้การออกตัวดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นธรรมดา ให้ความรู้สึกพุ่งและพร้อมกว่าที่คิด โดยเฉพาะในช่วงไฟแดงหรือสถานการณ์ที่ต้องเร่งแซงกระทันหัน ระบบไฮบริดยังมีฟีเจอร์ Smart Motor Generator SMG ที่ช่วยให้สตาร์ทรถเงียบมากไม่มีเสียงสตาร์เตอร์แบบเดิมๆ และยังมีโหมดการขับขี่ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกรูปแบบการใช้งานได้ตามสถานการณ์ ทั้งโหมด Eco ที่เน้นประหยัดและโหมด Power ที่เพิ่มแรงบิดและการตอบสนองให้คมขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ FZ-S Hybrid เป็นรถ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้ประสบการณ์แปลกใหม่กว่าที่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปในระดับเดียวกันจะมีให้ ด้านราคา Yamaha FZ-S Hybrid 150 ปี 2025 ยังคงตั้งราคาให้น่าคบเป็นเจ้าของง่ายเช่นเดิม โดยให้สเปคที่ครบมากกว่าคู่แข่งหลายรุ่นในระดับเดียวกัน และตัวไฮบริดเองยังช่วยลดค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงในระยะยาว ทำให้ราคาโดยรวมถือว่าอยู่ในระดับคุ้มค่ามาก ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ให้มาทำให้มันเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ใช้งานประจำวันแต่ก็ต้องการความเท่ ความล้ำและความประหยัดแบบจริงจัง ในส่วนของเครื่องยนต์ FZ-S Hybrid 150 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ 149 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ Blue Core ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและความทนทาน พร้อมระบบหัวฉีดที่ตอบสนองเร็วและไหลลื่น มอเตอร์ไฮบริดในระบบ SMG ช่วยเสริมแรงบิดช่วงต้น และทำให้การเร่งแซงระยะสั้นทำได้มั่นใจขึ้น การทำงานของเครื่องยนต์ไหลเรียบไม่กระชากแม้ในรอบต่ำ เสียงเครื่องยนต์ทำออกมาเนียนมีเอกลักษณ์แบบ FZ Series และให้ความรู้สึกมั่นคงเวลาเร่งต่อเนื่อง ทำให้การขี่ในเมืองสนุกขึ้นและคล่องตัวกว่าเดิม ระบบเกียร์ 5 สปีดที่เซตมาอย่างดีทำให้การเปลี่ยนเกียร์นิ่มและเข้ามือง่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องขับในสภาพรถติดและต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อย จะรู้สึกถึงความสบายและไม่เมื่อยมือหรือเท้าแม้ใช้งานนานๆ เมื่อพูดถึง feeling การขับขี่และสมรรถนะ Yamaha FZ-S Hybrid 150 ให้ประสบการณ์ที่มั่นคงและควบคุมง่าย เฟรมรถแข็งแรงการจัดบาลานซ์โครงสร้างสมดุลทำให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบ monocross เซตมาเพื่อรองรับถนนขรุขระในเมืองได้ดี การซับแรงทำได้ยอดเยี่ยมขับบนพื้นผิวไม่เรียบยังรู้สึกสบายไม่เด้งจนเกินไป ดิสเบรกหน้าและหลังให้การหยุดที่มั่นใจ ควบคุมเบรกง่ายตอบสนองดีมาก จังหวะเบรกไม่แข็งหรือวูบจนทำให้ผู้ขี่ไม่มั่นใจ เหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้มือใหม่และคนที่ใช้งานทุกวัน ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน FZ-S Hybrid 150 ปี 2025 ทำออกมาได้ดีมากให้ความประหยัดกว่าเดิมเพราะระบบไฮบริดช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในช่วงที่เครื่องยนต์ต้องใช้แรงมาก ทั้งในสถานการณ์ออกตัวและช่วงเร่งแซง ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยทำได้มากกว่า 55-60 กิโลเมตร ลิตรในสถานการณ์ใช้งานจริงบนถนนทำให้คนใช้งานประจำวันรู้สึกได้ถึงการประหยัดเงินค่าน้ำมันอย่างชัดเจน และเมื่อรวมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ทำให้เป็นรถที่สามารถใช้งานได้ไกลโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อย ภายในและความสะดวกสบายของ FZ-S Hybrid ถือว่า Yamaha ให้ความสำคัญอย่างมากเบาะนั่งใหญ่และนุ่มรองรับผู้ขี่และผู้ซ้อนดีเยี่ยม รูปทรงตัวรถทำให้การนั่งไม่เมื่อยแม้ขี่ยาวๆตัวรถมีท่านั่งที่เป็นกลางขี่ง่าย มือจับแฮนด์ไม่กว้างหรือแคบเกินไปทำให้ควบคุมรถในเมืองสบาย น้ำหนักรถเบาพอให้ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ง่าย การวางตำแหน่งพักเท้าออกแบบมาให้เหมาะกับการขี่ทางไกลและทางในเมือง เบาะซ้อนท้ายกว้างขึ้นทำให้ผู้ซ้อนนั่งได้สบายและไม่รู้สึกเมื่อยหลังหรือสะโพกในเวลานาน ระบบเชื่อมต่อและเทคโนโลยีก็เป็นจุดที่โดดเด่นเช่นกัน โดยมาพร้อมหน้าจอ LCD แบบดิจิทัลที่อ่านง่ายแม้กลางวันแดดแรง แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเกียร์และระบบไฮบริดที่กำลังทำงานนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอป Yamaha ผ่านบลูทูธทำให้ตรวจสอบข้อมูลรถแจ้งเตือนบำรุงรักษาและติดตามข้อมูลการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์เรียกว่าเป็นรถ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้ความล้ำและการเชื่อมต่อเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไป ด้านระบบความปลอดภัย Yamaha FZ-S Hybrid 150 ปี 2025 มาพร้อมระบบเบรกแบบดิสหน้าหลังพร้อม ABS ที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากในสภาพถนนลื่นหรือฝนตก ระบบ Traction Assist ช่วยควบคุมแรงบิดในจังหวะเร่งเพื่อไม่ให้ล้อหมุนฟรี ระบบ SMG ทำให้การสตาร์ทเครื่องเงียบและนุ่มนวล และยังมีฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นในทุกสถานการณ์ทำให้ผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ สุดท้ายเมื่อมองโดยรวม Yamaha FZ-S Hybrid 150 ปี 2025 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ลงตัวในทุกด้าน ทั้งความประหยัดเทคโนโลยีล้ำหน้าดีไซน์เท่แข็งแรงสมรรถนะดีเยี่ยมควบคุมง่าย และให้ความสะดวกสบายมากกว่าที่หลายคนคาดคิด เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน คนที่ต้องการภาพลักษณ์เท่ๆในสไตล์สตรีทไบค์หรือคนที่ต้องการความคุ้มค่าระยะยาวแบบประหยัดน้ำมันจริงจัง ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากในปี 2025 และเป็นรถที่ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากจะหลงรักตั้งแต่